มาค่ะทุกคน นี่ก็คือหอยขัวของฝากจากสกลนครจากลุงดอยนะคะ ทุกคน เราหอบมาบ้านสวนมาแช่ทำความสะอาดไว้ทำอาหารเย็นกันนะคะ มาค่ะ วันนี้ช่างกิจกับเจ๊ปิ๋มมาทำอะไรนะคะ คฤหาสน์สีแดงตั้งแต่ต่อเติมเสร็จยังไม่ทำความสะอาดเป็นทางการเลยนะคะ สภาพนี่ก็คือจับยัดจับวางเลยนะคะ ทุกคน วันนี้จัดไปค่ะ เจ๊ปิ๋มกับช่างกิจลุยตรงนี้นะคะ งดงานสวน 1 วันค่ะ จวดจวดฟาดแปดแล้วเหรอเด้อค่ะ เฮ็ดกันอยู่สองคนแป๊บเดียวค่ะ ก็แค่จัดให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็ปูเสื่อน้ำมันเพิ่มแค่นั้นค่ะทุกคน รวมๆแล้วของก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่เราวางไม่เป็นระเบียบเอง มีต่อนะคะ ทุกคน ปล่อยให้ช่างกิจเขาไปรดต้นไม้ไป ส่วนเจ๊ปิ๋มนี่ก็มาทำความสะอาดตรงเคาน์เตอร์บาร์นี่นะคะ ก็คือข้างบนบ้านเรานี่แหละค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือมืดครึ้มแล้วก็ลมแรงนะคะ ทุกคน ฝุ่นนี่แบบเพียบเลยนะคะ มาค่ะ ลุยกัน พื้นที่บนบ้านสวนเราไม่เยอะนะคะ ทำแป๊บเดียวยังไม่ทันเหนื่อยเลย จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันนะคะ ไม่ได้ขี้เกียจนะคะ เหตุผลก็คือส่วนใหญ่เราจะมาลุยงานสวนกันค่ะ ส่วนข้างบนบ้านสวนนี่ก็จะใช้พื้นที่แค่ห้องน้ำและก็ห้องนอนแค่นั้นค่ะ ตรงระเบียงก็แค่กวาดๆนะคะ ถ้าจะทำความสะอาดจริงจังก็คืออาทิตย์ละครั้งค่ะทุกคน ก็คือกวาดจัดเต็ม ถูจัดเต็ม ขัดห้องน้ำไปด้วยค่ะ ช่างกิจรดต้นไม้เสร็จพอดีค่ะทุกคน ได้ฤกษ์มาต่อตู้ชั้นวางจานให้เจ๊ปิ๋มนะคะวันนี้ เป็นตู้ชั้นวางจานได้มา 2 เดือนแล้วค่ะทุกคน ช่างกิจเพิ่งมีเวลามาต่อให้นะคะวันนี้ เพราะว่าแต่ละวันเรามาใช้ชีวิตบ้านสวนนี่ก็จะประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ร้านทำงานหลักของเราไปค่ะ ช่างกิจก็ทำมีดสวยงาม ส่วนเจ๊ปิ๋มก็ขายของชำที่บ้านค่ะทุกคน ปล่อยให้ช่างกิจเขาต่อตู้ให้เจ๊ปิ๋มไปนะคะ เจ๊ปิ๋มก็จะถือโอกาสออกมาชมบรรยากาศข้างนอกบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจกันนะคะ มาดูระดับน้ำที่แห้งลงทุกวันนะคะทุกคน แต่ลมก็พัดเย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ลมพัดเย็นๆ มองแสงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าสีทองอ่อนๆ สวยงามหายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน ความเหนื่อยเมื่อยล้าที่ทำมาทั้งวันนี่หายเลยค่ะ รู้สึกเป็นกำไรชีวิตนะคะ ได้มายืนอยู่ตรงนี้ สูดอากาศให้เต็มปอดและแวะมาให้กำลังใจช่างกิจกันนะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะทุกคน กำลังหิวเลยนะคะ ได้สาคูฝีมือแม่ย่ามาทานนะคะทุกคน อุ่นท้องเลยค่ะ ผักก็เก็บสดๆจากบ้านสวนเรานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ยังมีโต๊ะอีกอันนะคะ ยังมีโต๊ะแคมปิ้งเล็กๆอีกอันนะคะ ถ้าไม่เคลียร์คฤหาสน์สีแดงนี่ก็คือไม่รู้ของที่มีนี่จะได้ใช้ตอนไหนนะคะทุกคน เกือบลืมหอยที่แช่ไว้นะคะทุกคน มาล้างทำความสะอาดกันค่ะ เมนูในใจนี่ก็คือแกงใส่ใบชะพลูหอมๆนะคะทุกคน หรือว่าใบผักอีเลิศนี่แหละค่ะ แต่ช่างกิจอยากกินแบบผัดหอยลาย คือใส่พริกเผาแล้วก็โหระพาเยอะๆนะคะ ทำงานกันจนมืดค่ำอีกแล้วค่ะทุกคน โต๊ะแคมปิ้งเล็กๆ เราก็มาวางตรงนี้นะคะ วางตรงเก้าอี้ไม้ที่แม่ย่าให้มานี่แหละค่ะ เอาไว้วางกาแฟอุ่นๆ ตอนช่วงเช้านะคะทุกคน นั่งชมวิวแล้วก็ฟังเสียงนกตอนช่วงเช้าๆ ค่ะ ส่วนตู้ชั้นวางจานช่างกิจก็เอามาวางข้างในตรงเคาน์เตอร์บาร์แล้วนี่นะคะทุกคน ประกอบและมาวางตรงนี้แล้วกำลังน่ารักเหมาะกับบ้านสวนเรามากค่ะ ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สำรวจความเรียบร้อยก่อนกลับค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ